อ้าวกลายเป็นพวก White Walker นะครับคนดู โดนคำสาปนะครับ โอ้มันลุกขึ้นมาเต็มเลยจับดาบของเจ้าขึ้นมา ปึ๊บกด spacebar เป็น dash สวยนี่ เลขหนึ่งโอ้เลขหนึ่งใช้ skill สับพวก White Walker White Walker ถ้าใครโดน White Walker ฆ่ามันจะกลายเป็นพวกมันนะท่านผู้ชมนะ สวย เนี่ยมันจะลุกขึ้นได้ตลอดนะคนดูนะเพราะฉะนั้นเราต้องสับนี่เอาทีละตัว สับเรื่อยๆ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้24ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง10เดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม24ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Game of Thrones Kingsroad นะท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็เป็นเกมแบบว่าแนว 3D Action ผจญภัยนะครับมาในธีมของซีรีส์ที่มาจากซีรีส์ Game of Thrones นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่เคยดูนะครับท่านผู้ชมไปหาดูกันได้นะครับเอาก็มันเปิดเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC แล้วก็ในส่วนของมือถือ Android ที่เป็น store อเมริกานะทั้ง2อย่างนะท่านผู้ชมนะผมจะทิ้งลิงก์โหลดไปให้ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ PC นี่แนะนำให้โหลดเจ้าตัว VPN Urban นะท่านผู้ชมนะโหลดมาแล้วก็ย้าย store สมัครเจ้าตัว Account Steam ใหม่นะท่านผู้ชมนะเพื่อที่จะเล่นนะครับแค่นั้นเองนะส่วน Android เนี่ยก็ย้าย store ไปโหลดที่อเมริกาได้เลยนะท่านผู้ชมอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับก็มันจะมีให้เลือกนะครับ3ตัวนะท่านผู้ชมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแต่ละสายนะเดี๋ยวดูตัวแรกก่อนนะนี่อันนี้อะไรเซวอตเหรอเซวอตไม่รู้นะมันคือสายอะไรเซวอตมีให้เลือกผู้ชายผู้หญิงเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ เซวอต Third Born น่าจะเป็นแบบอ๋อเป็นพวกขวานนะท่านผู้ชมนะโอเค แล้วก็ดูอีกตัวหนึ่งอันนี้เหมือนจอห์นสโนว์เลยว่ะคนดูหน้าตานี่อันนี้ Knight โอเค Knight น่าจะเป็นดาบนะท่านผู้ชมนะนี่เลือกผู้ชายผู้หญิงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ อันนี้เหมือนอาญาสตราร์กนะท่านผู้ชมนะเป็น assassin นะสายลอบฆ่านะนี่เลือกผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ อย่างเราเนี่ยมันต้องเล่น Knight คนดู หล่อๆเท่ๆเอาว่ะ เอาตัวไหนตัวผู้หญิงดีกว่านะคนดูนะ อัศวินผู้หญิงโอเค ผมขาวแล้วกันนะผมขาว นี่ผมขาวผิวขาวโอเค รู้เรื่องตั้งชื่อก่อนนะครับ เหมือนอันนี้เลยว่ะ <laughs> เหมือนใน อะไรนะไอ The Witcher คนดู เหมือน The Witcher เลยนะกด skip เลยนะครับ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะ มาว่านี่เข้ามาแล้ว โอ้ยนี่อยู่นั่นด้วยนะไอ
Yes, that's more like it.
อะไรนะอยู่ตอนเหนือนะคนดูกำแพงอ่ะ
Come, Thank.
Uncle!
โอเค
Come
มาแล้วคนดูอันนี้เป็นแบบถามตอบนะมาคุยเหมือนเราถูกส่งมาที่หน่วย
So,
Night Watch นะท่านผู้ชม นี่ โอ้โหภาพสวยนะนี่ผมปรับภาพสูงหมดเลยนะครับคนดูโคตรได้อะ ไปกดชิปวิ่งเร็วนะครับไปตามจุดตรงนี้ก่อน โอเคอันนี้ผมเล่นเวอร์ชั่นคอมนะครับเฮ้ยแซมหรือเปล่าตัวอ้วนๆเหมือนกันเลย
Still, damn it! I'm trying!
skip ก่อน skip เหมือนโดนแทงนะท่านผู้ชมนะโอ้โหเดี๋ยวติด rate เดี๋ยวติด rate คนดู skip ดีกว่าเฮ้ย บากะ ไปลุยทีนี้ข
Where are we going?
ี่ม้าไปนะครับคน ดู
Rangers John went looking for were on patrol somewhere to the east.
แนวคล้ายๆกับ The Witcher นะท่านผู้ชมนะรูปแบบการเล่นนะ ครับของเกมนี้นะ
Best we start there.
Wouldn't it be quicker to cut through the trees?
นี่กำลังแบบ
I don't intend to spend a minute longer in there than I have to.
คุยเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่ นะครับ
You sound afraid, Uncle.
You should be too.
You should be too นี่มานะครับโอ้ม้าแดงซะด้วยหน่วย Night Watch ป่ะ น่าจะสู้กับพวกแบบเผ่าคนเถื่อนแน่นอนเลยนะตรงนู้นนะครับ ไป
You think it's John?
Nah,
คุณคิดว่ายังไงจอน
he didn't plan to stay out here.
ไปฉันก็คิดก่อนนะแผนมันน่าจะมีแผนสักอย่างอยู่
Things never go as planned in this damn forest. We're going on foot. Could be wildlings.
จะไปที่นั่นเราไปสำรวจดูก่อนเราจะเดินเท้าเอา โอเค เอาวะมาแล้วไปดูนะครับท่านผู้ชมอยากบู้เลยอะได้ไหม ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อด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 ื้อ มาตรงนี้นะครับมาคุยกับ เคนนิต
You start with that.
มาตามรอยนะเหมือนจะมีแบบ พวกแบบ
We're heading back to the wall.
มันต้องกลับไป ที่กำแพง
There are a lot. I've seen battles.
โอเค
Ripped to shreds, but this...
อ๋อมันมีกองศพอยู่นะ
There's 2 or 3 rangers here.
ตรงนี้นะฮะ
The rest are wildlings.
This was no raid.
โดนน้ำแข็งกัดนะครับหรือว่าตายด้วย ความหนาวเหน็บนะ
Wildlings take what they need.
หาเบาะแสก่อนนะตอนนี้ Search the camp โอเคนี่เห็นไหมตอนนี้แคมป์โดนทำลายนะตรงนี้ ฟึ บ
Torn apart by shards of ice. Never seen anything like it.
โอเค
There's got to be something here.
กด E ตามรอยนะครับคนดูมีรอยเท้าอยู่นะตรงนี้ เอาเว้ยเอาเว้ย จะเป็นแบบแนว 3D Action MMO นะท่านผู้ชมนะประจนบวกมีการผจญภัยนี่มีโหลด cutscene นะโหลดฉากนี่ คือฉากนี้คือการแบบเป็นสมัยก่อนแบบโหลดฉากนะเพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันแบบกำลังโหลดทรัพยากรอะไรเงี้ยโหลดฉากใหม่อยู่ เย้เฮ้ย พวก White Watch ไม่ใช่ White Watch ไอ้ White Walker พวก White Walker กดคลิกซ้ายฟัน White Walker พวก White Walker อื้อสวยเรียบร้อย ตายไหมวะเนี่ยมันตายไหมวะ
Why don't you stay dead?
ทำไมมันไม่ตายเนี่ยทำไมมันไม่ล้มลงไป โอ้มันลุกขึ้นมาใหม่ได้ โอ้โห damage ศูนย์เฉย สวย
You all right?
มันไม่ร่วงอ่ะคนดู เกิดอะไรขึ้น อารินเราโดนสวบนะท่านผู้ชมนะจากพวก White Walker นะครับ
Aaron?
อาริน อ้าวกลายเป็นพวก White Walker นะครับคนดู โดนคำสาปนะครับ โอ้มันลุกขึ้นมาเต็มเลยจับดาบของเจ้าขึ้นมา ปึ๊บกด spacebar เป็น dash สวยนี่ เลขหนึ่งโอ้เลขหนึ่งใช้ skill สับพวก White Walker White Walker ถ้าใครโดน White Walker ฆ่ามันจะกลายเป็นพวกมันนะท่านผู้ชมนะ สวย เนี่ยมันจะลุกขึ้นได้ตลอดนะคนดูนะเพราะฉะนั้นเราต้องสับนี่เอาทีละตัว สับเรื่อยๆต้องเป็นดาบอันนี้เท่านั้นนะดาบเขาเรียกว่าดาบอะไรวะเฮ้ยมีตัวใหญ่ ต้องเป็น dragon glass นะดาบ ที่ผลิตจาก dragon glass หรือว่าดาบเหล็กวาเลเรียน สวย สวยเคาน์เตอร์ได้ นี่มันลุกขึ้นได้สองรอบนะคนดูนะ ถ้าไม่ใช่ดาบ dragon glass หรือว่าดาบเหล็กวาเลเรียนก็ไม่สามารถที่จะจัดการมันลงได้ โอ้โห เฮ้ยโดนหลบครับสวย ปากสวยหลบครับ นี่ปึ๊บ สวยนี่แน่เป็นไงนะโดน skill หนึ่งเราเข้าไปนะครับ
Those creatures. What were they?
บ้าเฮ้ย
Wights. The dead brought to life.
เสียงอะไรวะนะ ไป
That can't be good.
มันไม่ดีแล้วตอนนี้เราต้องรีบกลับไป
Quick, to the horses.
เร็วเร็ว ไปตรงจุดที่ม้าอยู่นะครับอ้าวโดนจัดการไปอีก มานะครับมากันเต็มเลยนะตอนนี้พวก White Walker บ้าเอ้ย อยู่นะครับตอนนี้นี่เรากำลังวิ่งกลับแล้วนะหลังจากที่เราโดนพวก White Walker จัดการ วิ่งวิ่งวิ่ง
They won't be far behind us.
ขี่ม้ากลับไปก่อนนะครับคนดู
It's good to see you, John. We're in your debt.
What are you two doing this far north of the wall?
เราแบบเหมือนแบบ เห็นแล้วนะว่า
Came to get you. We need you back at Castle Black.
เห็นภัย พิบัติจาก ทางตอนเหนือนะครับ
You're here now. The Rangers we were searching for. Did you find them?
ชิปวิ่งไหวโอ้โหมันนึกถึงไอ้นี่เลย อะ The Witcher กับ
Did you send them back to the wall?
Red Dead เลยนะ feel แบบนี้
Rangers are dead.
Then their blood is on my hands.
โกตีโกตี
It's not your fault. You couldn't know.
ไป ไปไป
Perhaps. This path ends at the river.
กด shift วิ่งไวอยู่นะครับคนดู
The wall's just beyond.
Follow จอนเนี่ยไปตามจอนก่อนนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหเกมแบบใช้ได้อยู่แนวนี้ มาแล้ว โอ้โหเจอตัวใหญ่เฮ้ยพวกคนยักษ์ เร็วจอห์นสโนว์นำทีมเราอยู่นะ ไม่ได้แล้วสงสัยต้องสู้แล้ว ได้สู้ไหมรอบนี้ มาว่าโอ้ย โอ้ยคนยักษ์ที่เป็น White Walker ซะด้วย จะสู้ยังไงวะทีนี้
Keep at it!
โอ้ยโอ้โหกระเด็นบ้าเอ้ย spacebar ครับหลบมา สับ โอ้จอนกูโดนตบจอนโดนตบจอนโดนตบสวยสวยสวย dash หลบก่อนครับสวย สับสับสวย เอ้ย อุ้ยโอ้โหโดนหลบทัน โดนหลบอีกทีนึงสวยบ้ากะนี่เอาสิ White Walker คนยักษ์ด้วย ปึ๊บโอ้มันหวดมันหวด มันหวดมันหวดด้านหน้ามันหวดด้านหน้าด้านหลังก็โดนเนี่ยด้านหลังก็โดนนี่เป็นไงนะกดแทงหนึ่งสวยอุ้ย เฮ้ย มาไหมลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเฮ้ยจะ อุ้ยโดนหลบครับสวยสับ โหเล่นยากอยู่คนดู มันควบคุมมันหน่วงๆมันจะมีน้ำหนักในการควบคุมการเล่นสวยหลบได้ ต้องกด spacebar ในการหลบโอ้โหหลบยังไม่โดนไอ้หลบยังพ้นไม่พ้น อุ้ยโอ้ บ้าเอ้ย เจอ สวยเรียบร้อย ไอ้พวก White Walker ตุยเย่ไปแล้วนะครับ ฉันเกือบไม่รอดเลย ใครตุยวะน่ะ ใครตุยวะอย่าบอกนะจอห์นสโนตุย โอเคต้องไปครับอย่างนี้ ยังไม่ใช่จอนไม่ใช่จอน
Stay close to John.
จอนอยู่นู่นจอนอยู่นู่นต้องหนีนะครับโอ้โหพวก White Walker เต็มเลยบ้าเอ้ย ไปไปไปโอ้โห White Walker เต็มเลยจอนวิ่งไปไว้หน่อย
Stop for nothing.
อย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่ง แค่นิดบอกนะครับ ไปไปไปต้องหนีหนีนาทีนึงคนดู Escape to Castle Black กลับไปที่ปราสาทดำนะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ มาปุ๊บมันติดกันนะครับมันวิ่งอัดกัน มาไม่ถึงนะคนดูมาถึงแล้วตัวหนึ่งกด F อ๋อกด F ย้ำๆนี่แคนิดเข้ามาช่วยอย่าบอกนะแคนิดกูตายตอนนี้แหละ
Keep going.
ลุกขึ้นเร็ว ไปไปไป จอนนี่วิ่งไม่ดูอะไรเลยเนาะ ยูฮูกัวตึง ไปไปไป Keep going keep going run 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 มาไหมว่ามันมายังวะ ยูฮู เอาเรื่องจากกระโดดไปพลาดอีกแล้วกูว่าแล้วเป็นตัวถ่วงจังเลยว่าพระเอกแล้วนี่ ตัวเราเนี่ยเป็นพระเอกจัดเป็นตัวถ่วงจัดเลย กด F โดนพวกทิ้งอีกอย่างนี้ ตอนแคนิดอยู่นู่น นายเป็นไรไหมเร็ว
The rope! Climb!
ปีนขึ้นมาเร็วปีนเชือก ลบเครมลบเครม ไปอีก40วินะวิ่ง
Keep moving!
Here!
จะหันกลับไปเร็ววิ่งทางนี้ กดชิปนะครับวิ่งโอ้โหมากันเต็มเลยว่ะ
We're gonna jump!
โอ้ มากันเต็มเลยกระโดด สไลด์ไปครับ วิ่ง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 โอ้โหอากาศหนักขนาดนี้จะวิ่งไวๆนี่ปอดฉีกได้เลยนี่เฮ้ยโหไอคนยักษ์ตัวนู้น มาตอนแรกกระบูเลยว่ะคนดูไป
Are you hurt?
ไปเป็นไรไหม
No time for that now.
Come. We've overstayed our welcome as is.
ไปเร็ว
Ah,
วิ่งเร็วแค่นี้เร็ว
God. That was too damn close.
รอแค่นี้กันครับโอ้แค่นี้กูเจ็บ
There!
หนักนะตอนนี้
The wall! Not much further now.
แค่นี้เจ็บหนักเลยคนดู กลับไปที่ปราสาท แค่นี้น่าจะเสียสละนะดูทรงแล้วคนดู
Oh, never thought I'd be glad to see that damn wall.
ยิ้มแล้วแต่ว่าแค่นี้น่าจะโดน บอกแล้ว โอ้โห หอก ออกจากไอ้ตัวนั้นหน่อยไอ้ตัว White Walker นั่นไงตัวนี่มัน ตัวหัวหน้ามันโอ้โห โดนหอกทิ่มทะลุ โดนแดก ไอ้บ้าเอ้ย อย่าเจอฉันแน่ ในสักวันหนึ่ง โดนแหลกไปแล้วคนดู วิ่งก่อน นี่ไม่กล้ามานะครับโซนนี้ เหมือนมาส่งสารให้ดูเฉย The First Man หรือเปล่าวะตัวนี้ เรียบร้อย Game of Thrones Kingsroad ให้เสียงภาษาไทยโดย Big Coke โนตึง บ้าแก เอาว่าคนดู
It almost feels peace. I know.
I'm
I'm.
นี่อันนี้ก็เป็นแบบคำถามต่อมานะอันนี้เราต้องเป็นแบบมีแนวแบบเป็นแบบบท
If they.
How
พูดบทคุยอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้มันเป็น demo นะครับท่านผู้ชม นี่ โอ เค Don't say again นี่มาเล่า
You lost your horse beyond the wall, didn't you?
ว่าคนดู
Go speak to the stable keeper.
เอาเรื่องจัด โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม
I must speak with the council.
Game of Thrones King Rose นะท่านผู้ชมนะ เป็นแนวแบบว่าเหมือนกับ The Witcher แล้วก็เหมือนกับอาจจะตัวเกม Assassin's Creed เลยนะท่านผู้ชมนะ รูปแบบการเล่นก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเลย ตอนนี้มี demo ให้เล่นนะครับ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะใน Steam นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าวิธีการโหลดก็คือ สมัคร Account ใหม่นะครับของ Steam นะท่านผู้ชม แล้วก็ไปโหลดเจ้าตัว VPN Urban มานะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ย้ายไปที่ประเทศอเมริกา แล้วก็เข้า Steam แล้วก็ไปโหลดตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างคำบรรยายคลิปมันก็จะโหลดได้นะไอ้สำหรับคนที่เล่นบนคอมนะ ส่วนมือถือนี่ก็ย้ายไปโหลดที่ Store อเมริกาได้เลยสำหรับในใครที่ใช้มือถือ Android นะก็ย้ายไปโหลดได้เลยนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูโคตรเทเอาเว้ย วู้ฮู้โคตรตึงโคตรตึง ไปคนดู